อาจารย์ยุทธพรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับถามอาจารย์ยุทธพรเลยครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งสภาล่างและสภาสูงเนี่ยหลังจากที่สภาสูงเนี่ยคว่ำร่างพรบประชามติของสสมันเป็นการประลองกำลังระหว่างสสและสวรวมถึงรัฐบาลหรือไม่อย่างไรครับอาจารย์ยุทธพรครับ
ผมคิดว่าไม่ใช่เพียงแค่การประลองกำลังระหว่างสสกับสวนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของภายในพรรคร่วมรัฐบาลด้วย เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีเรื่องของกฎหมายประชามตินะครับ เราก็เห็นประเด็นในเรื่องการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา ซึ่งมีประเด็นที่ทำให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับ ก็คือทั้งพรรคแกนนำก็คือเพื่อไทยนะครับ กับทางพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเนี่ยนะครับก็เห็นไม่ตรงกันนะครับ ตรงนั้นก็เป็นจุดที่อาจจะเรียกว่าเกิดขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาอะไรอีกวันสองวันเนี่ยนะครับ ก็มีประเด็นในเรื่องของการที่สวในชั้นกรรมาธิการนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้เห็นชอบกับการเสนอแก้ไขกฎหมายประชามติคือยืนหลักการเดิมนะครับ นั่นคือการกลับไปสู่ระบบเสียงข้างมากสองชั้น คือการลงประชามติเนี่ยจะต้องมีการดูสองระดับนะครับ หนึ่งก็คือว่ามีผู้ไปใช้สิทธิ์นะครับในการออกเสียงประชามติไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งแต่และสองก็คือในเสียงประชามติไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนั้นต้องบอกว่าเห็นชอบนะครับ หรือไม่เห็นชอบต่างๆเนี่ยอีกไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งเหมือนกันนะซึ่งเราเรียกว่าระบบเสียงข้างมากสองชั้นหรือ double majority นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ดังนั้นก็เป็นประเด็นที่ไม่เพียงแค่ในส่วนของสสกับสวแต่ว่าคิดว่าตรงนี้เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นประเด็นที่อาจจะส่งผลนะครับต่อเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ หลังจากนี้ที่อาจจะทำให้เกิดความล่าช้าออกไปนะครับ แล้วก็หลายคนก็ประเมินว่ามีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะไม่ได้เห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญในสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้นะครับ ซึ่งเหลือวาระอีกประมาณแค่สองปีกว่าๆแค่นั้นเองครับ
อืมครับทีนี้ถามอาจารย์ยุทธพรนะครับว่าเอาล่ะคือเรื่องของการที่สวตอนนี้คว่ำร่างพรบประชามติที่สสเสนอมาเนี่ยหลังจากนี้ถ้าให้อาจารย์ยุทธพรอธิบายครับว่าหลังจากนี้ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรและสุดท้ายหลายคนบอกว่ามีความเป็นไปได้มากว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสสน่าจะยังสามารถคงร่างฉบับเดิมได้อาจารย์ยุทธพรครับ
ครับ หลังจากนี้ก็จะต้องมีกระบวนการในการตั้งคณะกรรมาธิการร่วมนะครับ ระหว่างสสกับสวนะครับ เพื่อที่จะพิจารณาร่วมกันนะครับ ในเรื่องการแก้ไขร่างกฎหมายตรงนี้นะเมื่อพิจารณาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทั้งสองสภาเนี่ย ได้ให้ความเห็นชอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้ถ้ากรณีที่สองสภาให้ความเห็นชอบนะก็สามารถที่จะดำเนินการประกาศใช้กฎหมายต่อไปได้ครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่สภาใดสภาหนึ่งเนี่ยไม่ให้ความเห็นชอบนะครับนั่นก็จะนำไปสู่การที่ต้องพักร่างกฎหมายตรงนี้เอาไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับหรือหกเดือนนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับเนื่องจากว่ากฎหมายนี้ไม่ใช่กฎหมายที่เกี่ยวด้วยกับการเงินนะครับถ้าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวด้วยกับการเงินเนี่ยไม่ต้องพักร่างหนึ่งร้อยแปดสิบวันแต่คราวนี้พอกฎหมายนี้ไม่เกี่ยวกับการเงินก็ต้องพักร่างไว้ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันหลังจากนั้นสสสามารถที่จะเอามายืนยัน นะว่า เห็นชอบนะครับได้ด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสองในสามของสภาผู้แทนราษฎรนะครับคือโดยเงื่อนไขเนี่ยเราอาจจะดูผิวเผินแล้วก็บอกว่าไม่มีปัญหานะครับยังไงก็ตามสสสามารถยืนยันได้ด้วยเสียงไม่น้อยกว่าสองในสามนะครับแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสองในสามของสสประมาณห้าร้อยนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้เต็มห้าร้อยนะครับแต่ว่าเราคิดจากตัวเลขกลมๆมาห้าร้อยเนี่ยต้องใช้เสียงประมาณสามร้อยสามสิบเสียงเลยนะครับซึ่งนั่นไม่ง่ายนะครับนั่นไม่ง่ายเพราะไม่ง่ายเนี่ยทำไมผมถึงบอกไม่ง่ายเพราะว่าในพรรคร่วมรัฐบาลเองนะวันนี้ยังไม่ได้เห็นเป็นในทิศทางเดียวกันในเรื่องของกฎหมายประชามตินะครับดังนั้นเนี่ยถ้าลำพังเพียงแค่เอาพรรคแกนนำรัฐบาลก็คือเพื่อไทยบวกกับทางพรรคฝ่ายค้านคือพรรคประชาชนนะซึ่งก็ต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันเนี่ยรวมกันแล้วอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบกว่าเสียงนะซึ่งนั่นยังต้องการอีกประมาณ สามถึงสี่สิบ เสียงนะครับในการที่จะยืนยันกฎหมายประชามตินะคราวนี้ถามว่า สามถึงสี่สิบ เสียงพอหันกลับมามองพรรคอื่นๆบ้างเนี่ยมันจะถึงไหมนะครับในกรณี สามถึงสี่สิบ เสียงเนี่ยนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการใช้เสียง สามถึงสี่สิบ เสียงเนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องอาศัยพรรคขนาดกลางนะครับนี้พรรคขนาดกลางที่ยังเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยกำลังอยู่ในสภาวะของการเมืองพรรคอกแตก นะคือครึ่งหนึ่งอยู่กับรัฐบาลอีกส่วนหนึ่งอยู่กับฝ่ายค้านนะเราจะฝากความหวังไว้ได้ไหมนะในขณะที่อีกด้านหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าพรรคการเมืองขนาดกลางสองพรรคเนี่ยได้แก่ภูมิใจไทยกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขายังไม่เห็นสอดคล้องกับทางพรรคแกนนำคือพรรคเพื่อไทยในเรื่องการแก้ไขกฎหมายประชามติเพราะฉะนั้นยืนยันด้วยเสียงสองในสามเนี่ยแม้ว่าสสจะทำได้นะครับแต่ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยนะครับ
อืมครับผมก็ถ้าเราพูดกันตรงไปตรงมาเลยฮะอาจารย์อาจารย์ยุทธพรเองก็บอกว่าดังนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากทีนี้ถ้าถามเลยฮะมันมีช่องทางไหนไหมเพราะเห็นล่าสุดเองอย่างเมื่อวานนี้ผมเห็นทางไอลอเนี่ยก็มีการไปยื่นเลยบอกว่าเอาจริงๆและรวมถึงเสียงสวเนี่ยก็บอกเหมือนกันบอกว่าไม่ต้องรอแก้กฎหมายประชามติไหมเอากฎหมายประชามติปีหกสี่ที่มีอยู่ตอนนี้มาใช้ได้เลยฮะอาจารย์ยุทธพรฮะ
ก็ได้ครับแต่ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะว่าการใช้กฎหมายประชามติปีสองห้าหกสี่นั้นเนี่ยก็คือหลักการเดิมนะครับเสียงข้างมากสองชั้น
อืม อืม
นะครับนี่ถ้าใช้หลักการเดิมเสียงข้างมากสองชั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าไม่ได้มีการแก้ไขกฎหมายประชามติ นะซึ่งการไม่แก้ไขกฎหมายประชามตินี่มันมีความเสี่ยงอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่นะครับก็คือว่าคนที่จะต้องออกไปใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะจึงจะถือว่ามีข้อยุตินะครับและในชั้นที่สองก็คือว่าคนที่ออกไปใช้สิทธิ์เหล่านั้นเนี่ยก็ต้องไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งคนไปใช้สิทธิ์เช่นเดียวกันที่บอกว่าเห็นชอบนะครับจึงจะทำให้ประชามติครั้งนั้นเนี่ยสามารถที่จะผ่านได้ นะดังนั้นเนี่ยในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญมันมีความเป็นนามธรรมสูงนะครับซึ่งมันแตกต่างกับเรื่องการเลือกตั้งนะครับที่มันมีความรูปธรรมสัมผัสได้มากกว่านะเช่นเราสนับสนุนพรรคการเมืองนี้ชอบคนนี้อยากได้คนนี้เป็นนายกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีแรงจูงใจในการไปใช้สิทธิ์นะครับในขณะที่เรื่องของการทำประชามติเนี่ยพอมันเป็นนามธรรมคนจำนวนไม่มากนักกว่าครับที่จะสนใจในเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็จะมีการให้ โอกาสในการออกไปใช้สิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไม่ผ่านนะครับตั้งแต่ชั้นแรกเนี่ยถึงตกม้าตายเนี่ยนะครับตั้งแต่ชั้นแรกเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากกว่าครับ
อืมครับผมอ่ะทีนี้เรื่องของการทำประชามติเองเนี่ยนะที่จะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเราฟันธงเลยฮะอาจารย์ว่า ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันมีโอกาสไหมว่าเอาล่ะหลายคนบอกว่าอยากให้ไปถึงเรื่องของการตั้งสสรเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตอนนี้
ครับ
มันเหลือช่องทางอะไรบ้างแก้รายมาตราได้ไหมหรือว่าจะนำไปสู่สสรได้ไหมฮะเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อาจารย์ยุทธพรนะฮะ
การมีสสรนั่นหมายว่าจะต้องไปแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก คือวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะซึ่งถ้าแก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก คือวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องทำประชามติครับนะซึ่งอันนี้กำหนดเอาไว้ในมาตรา
อืม
สองร้อยห้าสิบหก อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าถ้าแก้ไขตัวมันเองเนี่ยต้องทำประชามตินะเนื่องจากว่าณวันนี้ในสองห้าหกเนี่ยไม่ได้พูดถึงสสรเลย
ครับ
นะสองห้าหกนั้นพูดไว้ว่าถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญให้ใช้เสียงของสสกับสว
อืม
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปแก้ตรงนี้เนี่ยยังไงก็ต้องทำประชามติครับไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลยถ้าเราต้องการจะมีสสรนะครับแล้วก็หลายคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมเราจะต้องไปทำประชามติถึงสามครั้งนะครับสองครั้งได้ไหมนะโดยรวมเรื่องสสรเนี่ยเอาไว้ในครั้งแรกเลยนะที่ไปถามนะครับว่าจะแก้รัฐธรรมนูญไหมนะก็มีโอกาสครับที่อาจจะมีคนไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าประชามตินั้นเนี่ยเป็นประชามติที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญตามมาตรา
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบหก
อืม
นะเพราะว่าเป็นการไปพูดถึงสสร
ครับ
โดยที่ยังไม่แก้มาตรา สองห้าหก
อืม
นะเห็นไหมตรงนี้มันมีประเด็นในเชิงเทคนิคที่ซับซ้อนมาก
ครับ
นะครับทั้งหมดตรงนี้มันเป็นผลมาจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญครับที่ สี่ทับสองห้า หกสี่
อืม
นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีคนเสนอแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยนะฮะโดยมีกระบวนการในการที่จะไปตั้งสสรเนี่ยแหละแต่ก็มีคนไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแต่แล้วสุดท้ายก็มีคำวินิจฉัยออกมาแล้วเป็นอุปสรรคนะครับต่อการแก้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ อย่างยิ่งเลยครับ
อืมครับสุดท้ายฮะถามอาจารย์ยุทธพรฮะตอนนี้สิ่งที่เราเห็นในเวลานี้ฮะหลายคนบอกว่ามันเป็นการวัดกำลังของสภาล่างก็คือสสและสภาสูงและความสัมพันธ์ของรัฐบาลจะเป็นยังไงฮะอาจารย์ยุทธพรหลังจากนี้ครับ
ผมว่าณวันนี้เนี่ยเสียงนอกสภาเนี่ยนะครับอาจจะไม่สำคัญเท่ากับในสภานะครับ
อืม
สถานการณ์การเมืองในสภาเนี่ยคือสิ่งที่น่ากังวลมากกว่า นะแม้ว่าดูผิวเผินแล้วนะครับรัฐบาลอาจจะมีเสียงไปเกือบสามร้อยสามสิบนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าเอาจริงพอมีประเด็นสำคัญในการตัดสินใจเนี่ยความไม่มีเอกภาพเนี่ยมันยังคงมีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเราเห็นได้ว่าหลายๆเรื่องรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคแกนนำคือเพื่อไทยก็ต้องถอยออกมาพักอยู่พอสมควรนะอย่างเช่นเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของนิรโทษกรรมนะครับซึ่งตอนนี้ก็พักอยู่เหมือนกัน ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็สะท้อนภาพให้เห็นถึงเอกภาพอยู่เหมือนกันนะครับภายในพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งก็ต้องมีการพูดคุยกันแล้วครับแล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของภาวะรัฐบาลผสม
อืม
แต่ซึ่งไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ทั้งหมดนะครับก็ต้องใช้เรื่องของกระบวนการในการพูดคุยนะครับในการที่จะเจรจาอะไรต่างๆแต่แล้วก็นอกจากนี้ด้วยเงื่อนไขหรือกติกาในรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์นะครับที่มันทำให้รูปโฉมของการเมืองออกมาแบบนี้แต่ไม่สามารถที่จะมีพรรคใดพรรคหนึ่งเป็นพรรคที่โดดเด่น ในการที่จะบริหารงานได้ก็ต้องอาศัยเรื่องความเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอาศัยความเป็นรัฐบาลผสมซึ่งก็ทำให้ส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลและก็ภาพใหญ่ของระบบการเมืองทั้งหมดเลยครับ
ได้ครับผมเอาวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ยุทธพรมากครับขอบคุณอาจารย์ยุทธพรครับ
ครับยินดีครับ